สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านผมเจมส์ลาลีก้านะครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปน วันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยถึงเรื่องราวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ ก็ต้องบอกว่าปีแรกของเทรนต์กับเรอัลมาดริดนั้นเป็นปีที่ หนักหน่วงมากนะครับ หลังจากที่เผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บมาตลอด จนถึงขณะนี้นะครับ ผ่านมาเกินครึ่งซีซั่นแล้วเทรนต์ก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก เนื่องจากว่าไม่ได้เล่นอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้นะครับเทรนต์พลาดการลงสนามให้กับเรอัลมาดริดในทุกรายการไปละ ยี่สิบเอ็ด เกม พักรักษาตัวนับเป็นวันนะครับ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย วัน ซึ่งถือว่าเป็นการพลาดลงสนามมากที่สุดตั้งแต่เทรนต์เล่นอาชีพมาเลย ปีที่แย่ที่สุดที่เทรนต์เคยพักยาวในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลก็คือ ยี่สิบ เกม เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แต่มาหนนี้เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่หนักมาก แต่ณเวลานี้เทรนต์พร้อมแล้วนะครับ หลังจากที่บาดเจ็บแล้วก็พักไปในเกมที่เรอัลมาดริดบุกไปชนะแอตเลติกบิลเบาที่ซานมาเมสเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมนะครับ แล้วก็สื่อคาดกันว่าในวันอาทิตย์นี้ที่เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนเมสตายาสเตเดียมของบาเลนเซีย จะเป็นเกมที่เทรนต์ได้ comeback กลับมาลงสนามเป็นตัวจริง คาดกันไว้แบบนั้นนะครับ เนื่องจากว่าสภาพร่างกายของเดนนี่กาบาคารเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เจ้าตัวยังอยู่ในการออกกำลังแล้วก็เรียกความฟิตอยู่ในโรงยิม ก็คือยังไม่ได้ลงสนามแบบเต็มที่นะครับ ทำให้สื่อเนี่ยมองว่ามีโอกาสเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่กาบาคารจะได้ลงสนามเป็นตัวจริง ส่วนเฟเดริโก วาเวเดเนี่ยถ้าว่ากันตามตรงแล้วเจ้าตัวก็ไม่ได้ชอบมากนะครับกับการเล่นเป็นแบ็คขวา และถ้ามองถึงศักยภาพ การมีวาเวเดเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ยังไงก็สร้างประโยชน์ให้กับทีมได้มากกว่า ดังนั้นแล้วนะครับน่าจะเป็นโอกาสของเทรนต์ที่ได้ออกสตาร์ทเป็นแบ็คขวาตัวจริงในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องบอกว่ามันจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญในการที่จะชี้วัดอนาคตของเทรนต์อยู่เหมือนกัน ถ้าหากว่าลงไปแล้วได้รับบาดเจ็บซ้ำอีกเนี่ยรับรองเลยนะครับ มีปัญหาแน่นอนกับการที่เทรนต์จะอยู่หรือไปในซีซั่นหน้า อย่างน้อยๆลงสนามไปเนี่ยเทรนต์ต้องเอาตัวให้รอดใน เก้าสิบ นาทีต้องไม่บาดเจ็บกลับอีกนะครับ แล้วก็ ต้องพยายามโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุด เพราะนี่คือช่วงเวลาที่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในการที่จะพิสูจน์ตัวเองให้เห็น หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาสารพัดว่าเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีม อัมโรอาเบโรเดินมาบอกว่าให้ย้ายทีมได้เลย ซึ่งต่อมาก็มีการออกมาปฏิเสธข่าวนะครับว่ามันเป็น fake news อย่างไรก็ดีอย่างที่ผมเกริ่นไปอย่างที่ผมได้บอกไป เกมกับเมสซายาเป็นเกมสำคัญมากครับสำหรับเทรนต์ลงมาแล้วถ้าทำได้ดี ผ่านไปโดยที่ไม่ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บซ้ำอีกเทรนต์น่าจะลงหลักปักฐานได้แต่ถ้าไม่นะครับมีโอกาสเหมือนกันนะครับสำหรับอนาคตของเทรนต์ที่จะไม่ได้ไปต่อในซีซั่นสองกับเรอัลมาดริด แฟนเทรนต์ที่คอย support เขาหรือคนที่คอยดูว่าเขาจะนะนะครับล้มเหลวกับเรอัลมาดริดเมื่อไหร่เนี่ยก็รอจับตามองกันนะครับวันอาทิตย์นี้เรอัลมาดริดไปเยือนเมสซายาสเตเดียมของบาเลนเซียครับ